นี้เรามาทำเหลาแมงกะพรุนหัวกระสุนครับของหายากด้วยครับเราต้องต้มประมาณสามสิบวิเอาลงไปเลยต่อไปเราก็เอาขึ้นมานอกน้ำแข็งครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะมาทำน้ำเหลาครับอันนี้พริกจินดาครับอันนี้พริกแห้งเลย มะนาวมะเขือเทศปลาร้าครับ หนึ่งสองสามสี่ผงนัวขาดว่าไดครับอันนี้กาครับบัวต้องตวงครับ ตาลปี๊บ พี่กวาจะใส่ลงไปไม่ใช่ขวดเหล็กนะน้ำป้อ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมโทนถั่วฝักยาวผักชีฝรั่งบ้านพี่กรเอิญหอมปีครับอันนี้ก็กะใส่เลย เรามีไหลบัวเราจะเพิ่มความกรอบ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขาดจริง
ค่ะเหรอ
ขาดพี่ชัด ครับ เงียบกิ๊บตอนนี้แม่ยังไม่มาลูกมาอ่าลูกมาทีมก่อน
อืม
นี่ตัวแม่มาแล้วตัวแม่แล้ว เป็นไง
มันคือบ่นัวว่ะ
ปลาแดกกับพ่อ
มีสรุปใครทำพี่ก่อน
พี่ก่อนทำ
พี่กรณ์ทำ
อืมดีขึ้นละ
อืมอ่าอืม
แน่
อืม
ต้อง
โอ้
ต้องให้แม่น้อยทำ
น้ำเหลาเราเสร็จละจัดจานเลยนี่ อืมเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ในคลิปถัดไปครับ